เอยโย what's up ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel bbq gamer กันอีกครั้งนะครับ คลิปนี้เราอยู่กันในเกม My Hero Ultra Rumble นั่นเองนะครับ และตัวที่ผมจะนำมาเล่นในวันนี้นั่นก็คือ อิซุคุ มิโดริยะ หรือว่าเดกุตัวนี้เลยนะครับผม ก็จะเป็นเหมือนสายแทงค์นะครับผมเนี่ย สัญลักษณ์ก็จะเป็นโล่นะครับ แต่ว่าสายเขาจะเขียนว่า Assault นะครับผม ก็เปรียบเสมือนได้ว่าสายที่มันต้องปะทะนั่นเองนะครับ skill ต่างๆของตัวนี้ก็ค่อนข้างใช้งานง่ายนะ มีทั้งการยิงใส่ศัตรู การชักใยแล้วก็ดึงตัวเองเนี่ยไปอีกจุดหนึ่งนะครับ หรือไม่ก็ใช้ใส่ศัตรูแล้วก็ดึงศัตรูเข้ามาหาเราเหมือนกับสไปเดอร์แมนอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็อีก skill หนึ่งก็จะเป็นการเตะระยะไกลของเรานั่นเองนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ไปลง rank แบบสนุกสนุกมันฮากันเลยดีกว่านะฮะ ตอนนี้ผมเลเวลสิบกว่าๆอยู่เลยนะ ลง rank ก็สิบกว่าครั้งอยู่เลย เมื่อกี้ลองไป test ดูนะครับ เจอคนเลเวลสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบเนี่ย อยู่ในทีมเดียวกับเรานะฮะ ระบบ rank ก็ยังคงเหมือนเดิมครับผม ยังสุ่มมั่วอยู่นะ อ่ะ เราไปจุดไหนดีครับผม ไปตรงนี้เหรอ โอเค ไปแถวนี้ก็ได้นะฮะ เกมนี้ทีมผมก็เลเวลยังไม่ถึง ยี่สิบ กันเลยนะครับ สิบ กว่าๆทั้งนั้นเลยนะ ก็เพิ่งเริ่มเล่นครับ เพิ่งเริ่มเล่น โอ้โห เพื่อนไปเกิดตรงไอ้กล่อง airdrop เลยเหรอ เรียบร้อยแน่นอน ผมว่าไม่น่าจะรอด ถ้าไม่หนีนี่คือตายยังเขียด
よろしくね。
ผมว่าไม่น่ารอดว่ะ ถ้าเขาไม่หนีนี่คือตายแน่
レベルアップ。
ทีมเราไม่มีใครสีแดงเลยนะฮะ เฮ้ย
備えよし。
อ้าว เพื่อนเราดาวไปแล้วฮะ เพื่อนดาวไปแล้วอ่ะ
みんなセーフエリアに入っているよ。
อื้อหือ โอ้ เวน
よし、レベルアップ。準備万端。レベルアップ。
ไปไหนแล้วไม่รู้ ฆ่าเพื่อนเราได้แล้วก็หนีเลย
アイテムを発見。よし、レベルアップ。
เพื่อนไม่เก็บเหรอ
これって許さない。
ใบชุบ
レベルアップ。
救難市民の救出成功。よかった。
レベルアップ。
เกาะใหญ่ โอเค
ここ危ないよ。厳重注意や。
อ๋อเพื่อนเราชุบมาแล้วเหรอ
敵の攻撃、
อื้อหือ
みんな注意して。
เฮ้ย อืม เฮ้ย
気をつけて。セーフエリアに入っていない味方がいるよ。急いで。
ถอยกัน
前よし、今だ。
มาดิ เอ้ย โอ้ยมันโจมตีรัวเลย เพื่อนอีกคนเฮลหน่อยก่อมันแตกแล้วโอ้โหเพื่อนอีกคนไปไหนแล้ววะ อ้าววิ่งเลยโอ้ my god <laughs> หนีไปแล้ว มาครับเกมนี้เราจะไปเอาแชมป์กันนะฮะทุกคนเราต้องหวังแชมป์หน่อยฮะ ต้องหวังแชมป์หน่อยไปตรงไหนดีไปตรงไหนดีเอาสักที่หนึ่งตรงนี้เหรออ่ะตรงนี้ก็ได้ฮะเอาแค่ไม่ตายก่อนก็พอนะฮะแชมป์ค่อยว่ากันอีกทีนึงจะบ้าเหรอคนเรามันต้องมีความหวังสิถึงเลเวลมันจะน้อยยังไงก็มีสิทธิ์ได้แชมป์กันทุกคนนะครับเดี๋ยวเราต้องไปพิสูจน์ฝีมือให้ทุกคนเห็นกันนะว่าเราก็ไม่ใช่แบบเล่นๆนะฮะเอาจริงนะเกมนี้นะเอาจริงก่อนจริงๆผมก็เอาจริงทุกเกมแหละ เพียงแต่ว่า เพียงแต่ว่าเราเพิ่งเล่นไง
アイテムを発見。レベルアップ。アイテムを発見。レベルアップ。冷静に。
敵だよ、注意して。
ลืมไปว่าผมสีเหลือง
みんなセーフエリアに入っているよ。
เอาของก่อน
早くレベルアップ。
โอเค เลเวลสองนี่เลย
私こっちに向かうね。
よし。備えよし。準備万端。こうって
アイテムや。
レベルアップ。僕はこっちに向かいます。ごめん、今のはなしで。アイテムを発見。
เพื่อนเราไปไกลจัง นี่ สไปเดอร์แมน สีแดง
アイテムを発見。
ในนี้มันมีหรือเปล่าเนี่ย โอ้ ศัตรูอยู่ในนี้
気をつけて、ここは危険だ。
ของเต็มเลย ของเต็ม เก็บไงวะ ทำไมเก็บไม่ได้เนี่ย เพื่อนไม่มาบวกกันเหรอ
アイテムを発見。
私がもらっていい？救難市民の救出成功。よかった。
มาเอาของก่อน airdrop ไม่มีใครอยู่แถวนี้
救難市民の救出成功。
แล้วไม่มีใครมาที่ airdrop ด้วย หายกันหมดแล้วเพื่อนเรา
やっ、こうって。よし、レベルアップ。やっ、レベルアップ。セーフエリアに入っていない味方がいるよ。急いで。
私こっちに向かうね。
よし。やっ。
โอ้ ใช้ไม่โดน
アイテムを発見。レベルアップ。
レベルアップ。
สีแดง
アイテムを発見。
สีเขียวอัปเกรด ถ้าหนึ่งเรา เลเวลเต็มเก้าแล้วนะฮะ ถ้าสองเลเวลสามเอ๊ะเตะแม่งเลย โอ้ย
気をつけて。
จัดมัน เฮ้ย ติดอะไรวะเนี่ย
これで決めるわ。危ないわ。
เอ๊ะ สวย นี่ ดาวไป
一人で頑張りすぎだ。
ชุบก่อน ไปไหนละ ไปไหนแล้ววะ ปึ๊บ นี่ นี่
敵の攻撃。
นี่ ดาว ปึ๊บ มา อยู่ไหนแล้ววะ เยอะว่ะ เยอะว่ะ ดาว ปึ๊บ อุ้ย โดนอะไรวะเนี่ย นี่ ต้องประเด็จศึกมัน ปึ๊บ
レベルアップ。
เพิ่มเลือดก่อน ผมใช้เลือดหมูไปอะเออ
私こっちに向かうね。
อยู่แถวนี้เหรอ
セーフエリアに入っていない味方がいるよ。急いで。
準備はできた。灰になれ。
気をつけて、ここは危険だ。
แตก
俺はこっちに。
ตามมันไป ดาว อุ้ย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 
攻撃、みんな注意して。
悪いな。俺の方が上だった。
แตก
俺はこっちに向かう。
แตกอยู่ไหนวะ
私こっちに向かうね。
ยิงตรงไหนวะเนี่ย
セーフエリアに入っていない味方がいるよ。急いで。勝つまで。気をつけて、ここは危険だ。
ไป มาลุยลุมันอุ้ยระเบิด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 อยู่ไหนวะสวยหนีนี่แตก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 ปึ๊บ โอ้ใจเย็นใจเย็นพวก ใจเย็นพวก เออสวยสวยสวย
俺はこっちに悪いな。俺の方が上だった。
อีกทีมอยู่ไหนวะ อยู่ไหนเอ่ย เฮ้ยจะได้แชมป์แล้วเนี่ย อยู่ไหนคุมอยู่ เฮ้ยหรือว่ามันดาวอยู่วะ ผมว่ามันดาวอยู่แน่เลยถ้ามันกำลังจะตายหรือเปล่า หรือว่ามันแอบ หรือว่ามันอยู่บนหลังคา ผมว่ามันอยู่หลังคาแน่เลย นี่ ขอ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  ขอ <laughs> ขอปลดชีพหน่อย <laughs> เพื่อน <laughs> โอ้โห ลุมยำโกะ เอ้ยได้ต่อยต่อยศพก็ดีวะ เฮ้ย ได้แชมป์ไง ผมบอกแล้วว่าเกมนี้มันต้องได้แชมป์ โอ้โห damage เกมนี้ก็ ห้าพันแปดร้อยแปดสิบเก้า นะฮะ ไล่ข้างหลังนี้มันอะไรอ่ะ มัน damage รวมทั้งหมดเหรอ แปดพันแปดร้อย นะครับผม โอเคครับสำหรับการเล่น Midoriya หรือว่าเดกุก็จะมีการเล่นต่างๆประมาณนี้นะครับ หลักๆเลยให้เราอัพ skill การโจมตีปกติการยิงของเราให้เต็มมากที่สุดนั่นเองนะครับ จากนั้นก็ทยอยอัพ skill อื่นก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่เราจะเลือกเลยนะ เช่นเคยครับถ้าหากว่าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และคลิปหน้าเราค่อยมาพบกันใหม่วันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนครับบ๊ายบาย